ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sales ตั้มมาแนะนำครับผมตัว Toyota revo นะครับผม เป็นตัว Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัวขับ สี่ นะครับผมคุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนถ้วนนะครับผม รถสวยมากครับผมคุณลูกค้าตัวนี้นะครับ รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลนะครับผมตรวจสอบประวัติได้ทุกคันเลยคุณลูกค้า ฝาไม่มีขยับนะครับ ถ้าคุณลูกค้ามองหาตัวขับ สี่ อยู่ครับผม sales ตั้มก็อยากแนะนำคันนี้นะครับ เดี๋ยวราคา sales ตั้มแจ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมคุณลูกค้า คันนี้ sales ตั้มมาแนะนำให้นะครับผมกับเลขไมล์สองแสนนะครับ เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะกับเครื่องดีเซลนะครับผมคุณลูกค้านี่ sales ตั้มพาดูภายในนะครับ คันนี้แบตหมดเดี๋ยว sales ตั้มดูแลให้นะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยว sales ตั้มเปลี่ยนแบตให้นะครับผม เป็นตัวขับ สี่ เกียร์ธรรมดานะครับผม รถยนต์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เผื่อสนใจ หาไว้ใช้งานสักคันคุณลูกค้า คัดซีให้แห้งเลยคุณลูกค้า นี่เป็นตัวขับสี่นะครับ สนใจก็ทักทาย sales ตั้มได้นะครับผมคุณลูกค้า คันนี้สวยเลย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดเราไม่มีเก็บแวตเพิ่มนะครับผมคุณลูกค้า ประวัติเช็คศูนย์ทุกคันเลยคุณลูกค้าครับ เครื่องแห้งๆนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจก็ทักทายกันนะครับผม สามารถแอดโปรไฟล์ sales ตั้มได้เลยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ